พนักงานขับรถของหน่วยงานของรัฐ หรือคนขับรถนั้น ขับรถไปเกิดอุบัติเหตุ เราจะต้องชดใช้คืน ให้แก่หน่วยงานนั้นหรือไม่ มีคดีเกิดขึ้นด้วยพนักงานขับรถ ซึ่งขับรถไปในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ของตนเองนั้น แล้วไปเกิดเฉี่ยวชนบุคคลอื่นทำให้เขาเสียชีวิต ซึ่งทายาทก็ได้มายื่นฟ้อง ต่อศาล เป็นคดีต่อศาลอาญาทั่วไปในข้อหาประมาท ให้เป็นเหตุให้บุคคลอื่นถึงแก่ความตายชดใช้ค่าเสียหาย โดยยื่นฟ้องพนักงานขับรถและหน่วยงาน เจ้าของสังกัดไม่ว่าจะเป็นอมต.เทศบาลหรือหน่วยงานใดๆก็แล้วแต่ทุกๆหน่วยงาน เมื่อยื่นฟ้องแล้วก็มีการไกล่เกลี่ย หน่วยงานต้นสังกัดก็จ่ายเงินให้แก่ทายาทของผู้เสียชีวิต หลังจากหน่วยงานชดใช้เงินแล้วหน่วยงานก็มาไล่เบี้ย เอากับพนักงานขับรถของตนเอง เพื่อให้ชดใช้คืน จากเหตุการณ์ที่ตนเองนั้น ได้ขับรถไป แล้วเฉี่ยวชนบุคคลอื่น เมื่อหน่วยงานได้เรียกร้องพนักงานขับรถก็โต้แย้งว่าตนเองนั้น ขับรถไปตามปกติไม่ได้เกิดจากความประมาทแต่เกิดเพราะเหตุสุดวิสัย หน่วยงาน เมื่อ มีคำสั่งว่าพนักงานขับรถต้องชดใช้พนักงานขับรถก็ไปยื่นฟ้องต่อศาลปกครอง ว่าคำสั่งนั้นไม่ถูกต้อง เมื่อยื่นฟ้องต่อศาลปกครอง ซึ่งคดีเกี่ยวกับการละเมิดของ เจ้าหน้าที่นั้น พนักงานจะชดใช้เงินคืนให้แก่หน่วยงาน หรือไม่ต้องเกิดจาก2กรณีก็คือ1เกิดจากความจงใจ หาก ผู้นั้นไม่ได้จงใจก็ต้องเกิดจากความประมาทเลินเล่อ อย่างร้ายแรงนะครับ ซึ่งเมื่อหากศาลได้พิจารณาเห็นว่าเกิดจากความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง พนักงานขับรถต้องชดใช้เงินคืนให้แก่หน่วยงานต้นสังกัด ถ้าหากเป็นการประมาทเลินเล่อ แบบปกติทั่วไปไม่ได้เลินเล่ออย่างร้ายแรง หรือว่าเกิดเพราะเหตุสุดวิสัยหรือว่าเกิดเพราะความผิดของอีกฝ่ายหนึ่งมีส่วนร่วมด้วยหรือเกิดจากความประมาทร่วม พนักงานขับรถ ไม่ต้องชดใช้เงินคืนให้แก่หน่วยงานต้นสังกัดนะครับเพราะ เกิดจากการกระทำความผิดของอีกฝ่ายหนึ่งมีส่วนร่วมด้วยไม่ได้เกิดจากความประมาทของตนอย่างร้ายแรง เหตุการณ์เกิดขึ้นเนื่องจาก มีรถยนต์ชนกันอยู่ด้านหน้าสองคันก่อนที่พนักงานขับรถนี้จะขับไปชนท้ายรถที่เกิดเหตุอยู่ก่อนแล้ว และในที่เกิดเหตุนั้นเป็นเขตชุมชน ซึ่งจำกัดความเร็วไว้ไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อจำกัดความเร็วแต่พนักงานขับรถได้ขับความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดและอยู่ในเขตชุมชน ซึ่งรถที่จอดอยู่ด้านหน้าเกิดอุบัติเหตุอยู่ก่อนแล้ว แต่พนักงานขับรถนั้นได้ขับไปชนท้ายรถที่เกิดเหตุอยู่ด้านหน้า ซึ่งโดยปกติทั่วไปคนขับรถนั้นจะต้องระมัดระวังและก็ขับเว้นระยะห่างจากคันข้างหน้าพอสมควรที่จะสามารถหยุดรถได้อย่างทันท่วงทีหรือว่าอย่างกระทันหัน แต่พนักงานขับรถนี้ขับรถไปด้วยความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด และขับรถไม่เว้นระยะห่าง พอสมควรที่ตนเองสามารถที่จะหยุดรถได้ทันท่วงที ซึ่งในขณะที่เกิดเหตุนั้นเป็นเขตชุมชนมีคนพลุกพล่านอยู่ ถือว่าการกระทำดังกล่าวนั้น เกิดจากความประมาทของผู้ขับรถเพียงฝ่ายเดียวและเป็นการประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ซึ่งไม่ได้ใช้ความละเอียดพินิจพิเคราะห์ให้ถี่ถ้วนในการขับรถ ซึ่งเป็นเขตชุมชนและเกิดความเร็วเกินอัตราที่กฎหมายกำหนด และรถที่อยู่ด้านหน้านั้นเป็นรถที่เกิดอุบัติเหตุอยู่ก่อนแล้ว การกระทำดังกล่าวนั้นไม่เข้าข้อยกเว้นนะครับ พนักงานขับรถของหน่วยงานจะต้องชดใช้เงินคืนให้แก่หน่วยงานของรัฐ ซึ่งหน่วยงานของรัฐได้ใช้สิทธิ์ไล่เบี้ยคืนจากพนักงาน คดีนี้ต้องฟ้องต่อศาลปกครองครับ คดีดังกล่าวได้สอนให้เห็นว่า หากเรานำรถของหน่วยงานของรัฐนั้นไปใช้ในขณะปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งเป็นงานของหน่วยงานของรัฐแต่ไปเกิดอุบัติเหตุ หากอุบัติเหตุนั้นเกิดจากความประมาทแบบปกติทั่วไปหรือเกิดจากความผิดของอีกฝ่ายหนึ่ง หรือเกิดจากเหตุสุดวิสัย พนักงานขับรถหรือเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานนั้นไม่ต้องรับผิดชอบต่อหน่วยงาน ไม่ต้องใช้เงินคืนแก่หน่วยงาน เพราะได้ขับรถเกิดจากความประมาทแบบปกติทั่วไปไม่ได้ประมาทอย่างร้ายแรงหรือมากจนเกินไปนะครับ ปัญหาต่างๆเกิดขึ้นมากมาย ซึ่งเราในฐานะเป็นชาวบ้านอาจจะรู้ว่ามีกฎหมายคุ้มครอง มีกฎหมายยกเว้น หรือมีกฎหมายที่จะสามารถที่จะโต้แย้งหรือคัดค้านหรือไว้สำหรับต่อสู้คดีได้ ซึ่งข้อยกเว้นข้อโต้แย้งต่างๆ นี้เกิดขึ้นจากข้อกฎหมาย ซึ่งผู้ที่จะให้คำปรึกษาให้การต่อสู้คดีอย่างถูกต้องตรงไปตรงมาได้ ก็คือผู้ที่มีความรู้ด้านกฎหมาย หากท่านมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นคดีอาญา คดีแพ่ง หรือคดีเกี่ยวกับคดีปกครอง หรือคดีประพฤติมิชอบในทางอาญา หากท่านมีมารีบไปปรึกษาทนายความที่ท่านรู้จัก แต่หากท่านไม่รู้จักทนายคนใด โทรมาปรึกษาทนายณัฐ ยินดีให้คำปรึกษาครับ สวัสดีครับ
Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you.